ค่ะ อันนี้เส้นทางจะเดินทางไป Grindelwald นะคะ ใช้เส้นทางเวสทามานะคะ ค่ะ อันนี้ ก่อนเข้าทางมันจะมีป้ายเขียนนะคะ Tamar River Tamar Village หรือว่า Swiss Village นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียนะคะ ค่ะ วันนี้พิมจะพามาเที่ยว Swiss Village หรือ Grindelwald นะคะ อันนี้ขับรถจากห่างจากลอนเซสตันประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็มาทางเส้นทามาเวสทามาริเวอร์นะคะ ในนี้ก็จะมีหมู่บ้าน Swiss Village ช้อปปิ้งนะคะ มีที่เห็นด้านข้างนี้นะคะจะมีสนามกอล์ฟให้เล่นนะคะ ฝึกสนามกอล์ฟได้คล้ายๆ 18 หลุมนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ที่เข้าไปเล่นในสนามกอล์ฟตรงนี้เราต้องเสียเงินค่าบริการนะคะ มีที่จอดรถเยอะมากค่ะ ไม่ไกลจากลอนเซสตันนะคะ จะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เนี่ยข้างในนะคะพิมจะพาเข้ามากันนะคะ อันนี้ที่จะมีคาเฟ่นะคะ มีร้านขายของมีเกมนะคะ แล้วก็จะมีร้านช็อกโกแลตนะคะ เข้ามาดูกันค่ะ จะมีห้องน้ำนะคะ อันนี้เราอยู่ข้างบนหอคอยนะคะนะ อันนี้ก็จะมีที่พักด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพิมจะพาไปดูตรงท่าเรือนะคะ ที่เราสามารถเช่าเรือได้วันเสาร์ที่จะมีเด็กมาเล่นกันค่ะ วันนี้พิธีพิมมาเนี่ยก็คือวันธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะ เรือคายักถีบเล่นได้อะไรได้นะ เนี่ยค่ะ ท่าน้ำเห็นไหมคะ อันนี้ที่เล่นสนามกอล์ฟ mini golf เมื่อกี้ค่ะ นะคะ บริเวณข้างในเนาะแล้วด้านหน้าที่เห็นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นหมู่บ้าน Swiss Village เขาจำลองมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะนี่นะคะ แต่เราถ้าเกิดเราจะนั่งเรือขับเรือหรือว่าเล่นเรืออะไรประมาณนี้ ทุกอย่างในนี้เราต้องเสียค่าเข้านะคะ นี่คือบรรยากาศภายใน เตาบาร์บีคิวนะคะ เรามาสามารถใช้บริการฟรี นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ บรรยากาศภายใน Swiss Village เนาะ เนี่ยค่ะ จะมีเรือคล้ายๆไททานิกนะคะ ให้เด็กๆเล่นค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะที่เห็นนี่นะคะ คล้ายๆเรือไททานิกนะคะ สร้างจำลองมาให้เด็กๆเล่นกันเนาะ ค่ะ วันนี้พิมก็ขอพาจบคลิปพาเที่ยวที่ Swiss Village นะคะ ของเกาะทัสมาเนียนะคะ ที่ Grindelwald นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากติดต่อเที่ยวที่ไหนไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ เพจผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พิมพ์ด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ